ว้าว เรามาต่อกันเลยนะครับจากขั้นที่19ก็เป็น 19/1 พอเราไปเข้าใจเรื่องการมีกระจายแล้วเนี่ยเรารู้ว่ามันฝึกได้สร้างได้เราก็ฝึกครับการมีกระจายก็คือการที่เราไปสนใจใส่ใจในเรื่องใดเรื่องนึงนะครับ การที่เรา ไปถามเองตอบเองไปทำการบ้านจุดสำคัญต่อมาก็คือการที่คนเราครับไปจับจุดจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับไปลองฝึกจับจุดให้ดีทั้งการมีกระจายและการจับจุดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในชีวิตของเราครับคิดง่ายๆครับ วันแรกไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเราทำอยู่ทุกวันมันเป็นธรรมชาติของชีวิตคือคนเรามีดีอยู่แล้วนะครับคนเราทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับจะไม่ใช่การมีกระจายหรือฝึกจับจุดก็ได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมถ้าเกิดว่า ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีกระจายที่จะขยับตัวไปทำงาน มันก็จะลำบากงงๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนี่ย มันก็โอ้โหมันงงต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าผมรู้ว่า ตอนนี้นะเราต้องหายใจเข้าแบบให้สดชื่นแจ่มใสแล้วก็รู้ว่าเราจะต้องออกไปเดินอย่างมีความสุขรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคืองานที่เราต้องทำนะเราต้องฝึกตนเองให้มีกระจายนะครับกับการทำงานแล้วก็จับจุดให้ได้ว่างานเนี่ยจุดเริ่มต้นของมันคืออะไร เราจะต้องไปคุยอะไรกับใครบ้างแล้ว ภาพสำเร็จของงานนั้นเนี่ยคืออะไรประมาณนั้นนะครับก็การมีกระจายและการจับจุดได้ดีเนี่ยถึงมีความสำคัญมากๆนะครับก็ ฝากญาติครับเวลาที่เราไปมีกระจายกับอะไรบางอย่างเราจับจุดได้แล้วเนี่ยวันแรกมันไม่เท่าไหร่ แต่วันต่อๆไปถ้าเรารักษา การมีกระจายการใส่ใจนะครับการจับจุดคือจับจุดได้แล้วเนี่ยมันจะรู้รายละเอียดของมันแล้วก็จะจับจุดได้ดียิ่งขึ้นในเรื่องนั้นๆเป็น วิดีโอในขั้น19นี้นะครับ19/1 จนถึง 19/5 เนี่ยมันเป็นขั้นเร่งรัดเรามาเข้าประเด็นกันเลยนะครับ จับจุดที่อยากให้ญาติไปลองจับจุดดูวันแรกมันไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเรารู้ว่าชีวิตของเรา รางวัลชีวิตของเราของดีจริงจะเกิดขึ้น เมื่อคนเราครับวันแรกไม่เท่าไหร่แต่การที่เราไปใส่ใจการพัฒนาตนเองนะครับมีกระจายการพัฒนาตนเองต่อเนื่องแล้วเนี่ย คนเราจะรู้อะไรดีๆต่างๆได้เองนะครับลองไปเติมเต็มด้วยตนเองนะครับว่าการพัฒนาตนเองที่ดีคืออะไร ผมเชื่อมั่นครับว่าการที่ญาติครับ ไปดู วิดีโอขั้น19มาแล้วนะครับแล้วมาดูวิดีโอขั้น 19/1 นะครับแล้วเลื่อนเข้าไปใน playlist นะครับไปเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วเข้าไปที่ playlist ไปดูที่รางวัลชีวิตเราไปดูตั้งแต่ขั้นที่1ลองไปเจาะด้วยตนเองครับผมเชื่อมั่นว่าจะมีข้อมูลที่สำคัญ สำหรับการที่เรามาเริ่มต้นพัฒนาตนเองผมสารภาพตรงๆนะครับผมอยากให้ญาติไปลองทำการบ้านด้วยตนเองซึ่งทั้งหมดเนี่ย ผมก็จะทำเป็นหนังสือเพื่อการพัฒนาตนพัฒนาทีมสู่การพัฒนาทั้งปวงทั้งปวงคืออะไรทำให้ครอบครัวของเราดีขึ้นทำให้สังคมทำให้ประเทศชาติดีขึ้นทำให้องค์ประกอบต่างๆของชีวิตเราดีขึ้นในมุมมองผมนะผมมองว่าชีวิตคนเราเนี่ยเกิดมาเราจากโลกนี้ไปแต่มันไม่สุดแค่นั้น มันยังมีต่อผมอยากให้กระบวนการนี้เนี่ยดีขึ้นมาด้วยนะครับดีขึ้นมาได้ด้วย ทั้งหมดครับตั้งแต่วิดีโอที่ 19/1 จนถึง 19/5 เนี่ย มันคือการจับจุดครับเรามาจับจุดกันต่อครับลองนึกภาพครับ คนเราครับเคยมีคนพูดว่า ขอแค่ให้คนได้คิดเนี่ยชีวิตคนเราก็จะดียิ่งขึ้นแล้วการได้คิดเนี่ยก็ฝึกได้วันแรกเราฝึกการได้คิดไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่การที่เราไปจงใจฝึกการได้คิดลองไปตอบเองครับว่าตัวเราเนี่ยเพื่อชีวิตเราเอง เราจะฝึกการได้คิดได้ยังไงนะครับ ต่อไปนะครับกว่าจะได้ ยกตัวอย่างครับ มีเด็กคนหนึ่งครับ ขึ้นไปดีดกีตาร์ร้องเพลงยังมีความสุข มีแรงดึงดูดจากการเล่นกีตาร์ทุกคนแบบส่งเสียงแบบเชียร์มีความสุขมากๆถามว่า กว่าที่เด็กคนนั้นจะสามารถไปเล่นกีตาร์ได้แล้วมีคนชื่นชอบแบบนั้นมันง่ายไหมครับ คนเราต้องผ่านอะไรมานะครับ การได้คิดที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ กว่าจะได้แต่มันคือรางวัลนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับเด็กคนนั้น ที่ไปร้องเพลงอ่ะเอาแค่ร้องเพลงก็ได้หรือจะเป็นคุณหมอหรือจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ ต้องไปทำต้องไปผ่านอะไรบางอย่างซึ่งสิ่งนี้ครับอยากให้มองว่ามันเป็นองค์ความรู้มันเป็นวิทยาการ การที่ญาติได้กรุณาครับไปดูตั้งแต่ ขั้น19 19/1 จนถึงขั้น 19/5 นะครับ มันเป็นกระบวนการมันเป็นแนวทางเป็นช่องทางที่กระชับที่สุดที่น้องดามครับได้ มาขอความกรุณาครับให้ญาติได้กรุณาบอกต่อวิดีโอขั้นที่19หรือ 19/1 ไปทุกวันครับ มันรักญาติคือผมอะรักตนเอง รักลูกเมียรักสังคมนะครับรักทุกคนน่ะถามว่าความรักคืออะไรผมไม่ใช่คนดีครับ แต่การที่เวลาที่ผมไปเกลียดหรือไม่รักเนี่ย ชีวิตมันไม่ได้มีความสุขแต่เวลาที่เรามีความรักและความรักมันงอกงามยิ่งขึ้นมันมีความสุขครับจากนั้นครับ อยากให้เจาะไปที่คำว่าคาดไม่ถึง คาดไม่ถึงคืออะไรครับเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วผมมาในพื้นที่นี้นะครับจังหวัดนนทบุรีที่ดินไม่ได้แพงมาก แต่ตอนนี้ที่ดินแพงมากๆจนแบบผมไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับ ที่ดินแพงมากจริงๆมันคาดไม่ถึงครับนึกถึงกีฬาฟุตบอลครับนึกถึงฟุตบอลคนที่เป็นสุดยอดนักฟุตบอลมือหนึ่งหรือมือสองของโลกตอนนี้นะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกทุกวันนี้ ในวันที่เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลครั้งแรกเนี่ย คิดว่าเขาคาดถึงไหมครับว่าค่าตัวนักฟุตบอลเนี่ยมันจะมากมายขนาดนี้ นักฟุตบอลจะรวยระดับพันล้านหมื่นล้านขนาดนี้คาดไม่ถึงครับสมาร์ทโฟนปัญญาประดิษฐ์ครับ คนสมัยอยุธยานะครับสมัยสุโขทัยแล้วกันนะครับ จะคาดคิดถึงไหมครับ แล้วสิ่งที่เป็นรางวัลชีวิตที่เรายังคาดไม่ถึงเรายังคิดไม่ถึง เรายังไม่มีวิทยาการแบบที่จะ บอกกันได้เนี่ยผมพูดตรงๆครับ ผมอยากเปิดช่องทางครับเปิดช่องทางคืออะไรครับสมัยก่อนครับคนจะเป็นนักฟุตบอล ก็ไม่มีศูนย์ฝึกหัดแต่ตอนนี้เนี่ยมีศูนย์ฝึกหัดใครอยากเป็นนักฟุตบอลเข้าไปที่ศูนย์ฝึกหัดออกมา เตะบอลเก่งแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับอยากเป็นนักร้องนักเต้นเข้ามาครับ ผมฝันครับ ผมฝันว่าการที่คนเราจะได้คิดแบบดีๆมีพลังชีวิตแบบดีๆสามารถที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ เราจะไม่หวาดกลัวว่าปัญญาประดิษฐ์จะมาแย่งงานคนนะครับ เราจะไม่หวาดกลัวว่า คนที่รวยเนี่ยจะสร้างอาณาจักรของการทำมาหากินจนไปเบียดเบียนคนจนนะครับผมมีความฝันว่าเราจะสร้างศูนย์ สร้างพื้นที่ให้คนสมัครใจเดินเข้ามาแล้วผ่านขั้นตอนแบบดีๆแบบไม่เคร่งเครียดแล้วก้าวออกไปเป็นคนที่มีคุณภาพ เราสามารถที่จะ ไปรวมทีมกันครับ พัฒนาตนเองไปพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันผมไม่ได้บอกว่าทุกคนในโลกใบนี้ต้องมาเป็นทีมเดียวกันต้องทำแบบดีๆแบบเดียวกันไม่ใช่ครับ มันคือชีวิตที่หลากหลายแต่เมื่อคนเราเข้าไปถึงครับ ความสามารถในการพัฒนาตนเอง ความสามารถในการพัฒนาความสัมพันธ์ความรักนะครับ การเป็นทีมที่ดีนะครับเราไปพัฒนาสิ่งต่างๆก็คือ เราเนี่ย ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับตนเองแล้ว ยังไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อกันยังพร้อมที่จะรักและดีต่อกันมีความรู้สึกที่ดีคนเราเกิดมาผ่านโลกไปแบบดีๆ ทุกท่านครับ นักฟุตบอลยังสร้างศูนย์ฝึกหัดมาฝึกได้ นักร้องนักเต้นยังสร้างศูนย์ฝึกหัดมาฝึกได้คนที่แบบร้องเต้นเก่งมากๆอ่ะโอ้โหโด่งดังเป็นคนที่แบบทรงคุณค่าของโลกใบนี้นึกภาพที่เราสร้างพื้นที่สร้างศูนย์ฝึกหัด มาแบบดีๆแบบไม่ใช่โรคจิตนะครับไม่ใช่ทำให้คนสุขภาพจิตเสียหรือเคร่งเครียด แต่มันเป็นขั้นตอนแบบเป็นบันไดทีละนิดที่คนเราสนุกที่จะพัฒนาตนเองให้มีความพร้อมที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆเนี่ย นั่นคือเป้าหมายครับสมาร์ทโฟนยังสร้างได้แล้วทำไมศูนย์ฝึกหัดแบบนี้จะสร้างขึ้นมาไม่ได้นะครับแล้วช่องทางที่จะช่วยให้สร้างสิ่งแบบนี้ได้ง่ายมากๆนะครับ ก็คือการที่ญาติครับได้กรุณาครับตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับไม่ต้องเชื่อผมเลยนะครับ บอกต่อวิดีโอขั้นที่ 19 19/1 เอาแค่2ขั้นนี้นะครับ ไปในทุกๆวันครับแล้วที่เหลือเนี่ยญาติจะมาดูเองคือผมอัดวิดีโอไม่เก่งบางทีเนี่ยผมจะต้องอ่านนะครับอ่านแล้วก็เล่าให้ฟังเพราะว่า พูดตรงๆแล้วกันนะครับ มันคือการพัฒนามาตามลำดับการพัฒนาตามลำดับคืออะไร ไปดูสมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆครับ ที่เกิดขึ้นมาครับมันคุณภาพมันด้อยกว่าสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันนี้อย่างมากทั้งที่ราคาก็สูงมากนะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ที่ประเทศไทยของเราสังคมไทยของเรานะครับเริ่มสร้างสถานที่สำหรับการพัฒนาคนให้มีคุณภาพดีจริงๆเป็นคนที่พร้อมที่จะมาร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้ดีขึ้นในประเทศไทยขึ้นมาจริงๆ พื้นที่แรกเครื่องแรกนะครับมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ให้มันล้มเหลวสักประมาณ10รุ่นนะครับแล้วพอรุ่นที่10เนี่ย ให้มันแบบการันตีความสำเร็จว่าคนมีคุณภาพแบบดีๆอย่างแน่นอน โอ้แล้วเกิดนึกภาพที่ ศูนย์แบบนั้นนะครับ เกิดทยอยเกิดขึ้นแบบสบายๆกระจายไปใน ทุกภูมิภาคของประเทศไทยทุกภูมิภาคก็คือ จังหวัดที่มีรอยต่อกันน่ะ มีศูนย์แบบนี้เกิดขึ้นพื้นที่หนึ่งแล้วแนวทางในการพัฒนาศูนย์แนวคิดช่องทางอะไรต่างๆเนี่ยผมก็บอกไว้ในวิดีโอหมดแล้ว แล้วก็ จะบอกจะเขียนเป็นหนังสือพูดง่ายๆแล้วกันนะครับทั้งหมดเพื่ออะไรครับ คนเราอ่ะเคยเห็นไหมครับคนบริจาคเงินแบบ จำนวนมากๆนะครับคนไปทำบุญนะครับ คนที่เสียสละชีวิตเสียสละอวัยวะนะครับ มันคือการทำบุญครับแต่บางผมเองอ่ะเป็นคนแบบขี้ขลาดอ่ะ ไม่ได้คิดจะแบบเสียสละเลือดเนื้อนะครับเสียสละทรัพย์นะครับ ผมก็มาเสียสละบอกช่องทางดีๆให้กับญาติก็ขอความกรุณานะครับกรุณาครับ บ่อยๆตลอดทุกวันก็ได้นะครับกดส่งต่อมันผมเนี่ยผมก็จะกดคู่กันนะครับขั้น19ขั้น19/1บางญาติบางคนถ้าเกิดเข้าไปดูใน YouTube เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นคือมันกดเข้าไปใน YouTube ไม่ได้นะครับเข้าไปดูผ่าน LINE อ่ะหรือช่องทางมันกดเข้าไปใน YouTube ไม่ได้ก็เอาชื่อวิดีโอครับ เข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ค้นหาใน YouTube พิมพ์เต็มเข้าไปเลยนะครับก็จะไปเห็น playlist ไปเห็นวิดีโออื่นด้วยจะได้กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้กดติดตามนะครับหรือบอกต่อไปแบบมันเหมือนกับ เราดูแล้วเนี่ยเราบอกแฟนของเราให้ดูด้วยเราบอกคนที่เรารู้จักเราบอกผู้ใหญ่ของเราเราบอกคนที่เรารัก ให้ดูด้วยนะครับ ผมจะบอกว่าทั้งหมดมันเข้าสู่สูตรนี้ครับจิตของคนเนี่ยขอแค่เอาไปจับที่อะไรผมเองไม่ใช่คนดีนะครับ แต่การที่ผมเป็นคนไม่ดีแล้วไปคิดพูดทำไม่ดีเนี่ยมันส่งผลเสียกลับมาที่ตัวผมได้ชัดเจนมากๆชาตินี้เนี่ยก็คือผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราคิดดีพูดดีทำดีดีกว่า นะครับอะไรประมาณนั้นนึกภาพครับอย่างถ้าผมมีโอกาสที่จะสร้างพรรคการเมืองผมก็จะมาคุยกันว่าพวกเราเนี่ยรักตนเองนะรักครอบครัวของเราจากนั้นเนี่ยเราทำใจพรรคการเมืองนะครับเราทำใจให้รักคนไทยสังคมไทยด้วยจากนั้นครับ เรานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วเรา มุ่งมั่นตั้งใจที่ทำให้ ภาพรวมของประเทศไทยเนี่ยมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนึกภาพครับ คนเราไม่ต้องดีหรอกครับ แต่การที่เราจงใจคิดดีบ่อยๆพูดดีบ่อยๆทำดีบ่อยๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นมาเองมิติของการดีไม่ใช่แค่คนไม่ใช่แบบ มันมีหลายมิตินะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยมีการพัฒนาอารมณ์ความรู้สึกที่ดีด้วยพลังดีด้วยมีการพัฒนาเปิดรับวิทยาการที่ดีด้วย ทั้งหมดครับจะเกิดขึ้นได้ครับ ขอเพียงวันนี้ครับญาติกรุณาไม่คิดมากครับกรุณา แนะนำและบอกต่อวิดีโอนี้ไปครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยบอกไว้แล้วในวิดีโอต่างๆนะครับ ญาติที่เกียรติก็ เลื่อนเข้าไปดูที่รางวัลชีวิตเพราะว่ามันทำเป็นล่าสุดสมัยที่ผมคิดอะไรไม่ออกผมก็คือแบบมีแต่ใจอ่ะพูดง่ายๆนะครับแต่ก็แบบคิดอะไรดีๆออกก็บอกไปหมดนะครับนึกภาพคนที่คิดอะไรดีๆออกก็หวงไว้เอามาเป็นสูตรทำค้าขายร่ำรวยคนเดียวอะไรประมาณนั้นหรือกลุ่มเดียวแต่สำหรับผมไม่ใช่ก็คือมองว่าญาติทุกคนเนี่ยเราเกิดมาบนโลกเราตายได้เราเป็นญาติกันมีอะไรดีๆบอกกันไปหมดพยายามบอกแล้วบอกอีกเท่าที่จะบอกได้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็ขอความกรุณาครับ กราบนะครับกราบจริงๆครับขอความกรุณาไม่คิดมากครับกรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ไปในช่องทางต่างๆบ่อยๆทุกวันได้ยิ่งดีครับเพราะว่า อย่าไปรอเลยครับ คือ ถ้าเรา คนไทยอ่ะมีจิตใจที่ดีมีพลังดีมีความก้าวหน้าทางวิทยาการเทียบกับการที่เราอ่อนด้อยเราไม่ได้รักสามัคคีกัน วิทยาการเราอ่อนด้อยอ่ะมันเป็นยังไงครับ เปิดโอกาสให้ประเทศไทยของเราครับก้าวหน้าทั้งพลังดีอารมณ์ความรู้สึกที่ดีต่อกัน จากนั้นเนี่ยมีวิทยาการที่ดีทั้งที่เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรม ดีกว่าครับผมไม่ต้องเก่งครับตัวท่านไม่ต้องเก่งไม่ต้องเข้าใจนะครับแต่ เมื่อไปถึงญาติชาวไทยเนี่ยถามว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะวิ่งเร็วได้เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันสติปัญญาก็เช่นเดียวกันครับแต่การที่คนที่มีสติปัญญาที่ดีคนที่แบบเก่งดีใจบุญมารวมพลังกันพลังดีเนี่ยจะเสริมกันทั้งปัญญาทั้งอะไรดีๆก็จะเสริมกัน พอเสริมกันแล้วจะเป็นแบบอย่างจะเป็นเครื่องมือจะเป็นแนวทาง ให้สังคมไทยของเราเนี่ย ยกระดับพัฒนาแบบก้าวกระโดด แบบเร็วมากมันจะแบบกระชับชัดเจนมากๆเราไม่ต้องไปดูตัวอย่างญี่ปุ่นเราไม่ต้องไปดูตัวอย่างสิงคโปร์แต่ เราสร้างสรรค์สิ่งที่ดีขึ้น ในประเทศไทยของเราเอาประมาณนี้ง่ายๆนะครับขอบพระคุณจริงครับ ขอความกรุณานะครับ